ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ
เออ
หนักมาก มันหนักมากทุกคน เบมสั่งไอ้นี่มา โอ้โห ทุกคน มันคือที่แกะเมล็ดข้าวโพด เดี๋ยวก่อนนะ บีมจะเอาออกยังไงก่อน ตากล้องช่วยด้วย ป๊าบ หนักแท้ คือมันหนักแท้ ฉันจะประกอบยังไงก่อน อ๋อ มีอันนี้ด้วย มี น็อตสอง กระดาษยับยับมาอีกหนึ่ง มากางเช็คอุปกรณ์ให้ครบ อันนี้สองอัน เราจะเช็คตามภาพเลยนะคะ สองอัน อันนี้หนึ่งอัน อ่ะ มา อันนี้ อันนี้หนึ่ง โอเค อ๋อ มีอันนี้ด้วย อันนี้ โอเค ได้ของมาแล้วนะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะเอาขามาใส่ เขา เขา เขาตั้งไอ้นี่ ขึ้นมาแบบนี้ อืม แล้วให้เราใส่ขา ที่นี่ตรงนี้อันนึง ที่นี่อันนึง โอเค อ๋อ อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้ โอเค โอเค เขาจะล้างหนักมากเลยทุกคน เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนนะ ทุกคน บีมอุตส่าห์ทำไอ้นี่อยู่ตั้งนาน ไขควงเขาก็มีให้ โอ๊ย เขาพร้อมเนาะ ที่จริงเราต้องเอาอันนี้ใส่ก่อน ไม่เป็นไรหรอก ผิดบ้างถูกบ้างก็เรื่องธรรมชาติ คราวนี้อันนี้คืออะไรก่อน โอเค ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ที่ เดี๋ยวนะ เราต้องจับตรงไหนหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เราต้อง โอ้ มัน มันแตกหรือเปล่าเว้ยเนี่ย ไม่ใช่หรอ
มันไม่แตกมันสามารถปรับได้ไงมันเพื่อมายืดหยุ่นไง
ไหนปรับตรงไหน
ไม่ใช่ก็คือ เวลาข้าวโพดมันเล็กมันใหญ่ไงมันจะได้ยืดหยุ่นได้ไงตรงเนี้ย ลองหมุนอีกที อืม
นั่น
โอเคลองหมุนก่อน
เออ มา
มันแน่นไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะ
หืม
มันแน่นไปหรือเปล่า หมุนไปเรื่อยๆมันจะออกมาทางนี้
หืม
เออ